สวัสดีครับ อาจารย์ดำรงจินตศิริกูล แผนกเครื่องมือวัดและควบคุมวิทยาลัยเทคนิคระยองนะครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องการใช้ Safety Relay Unit รุ่น จี เก้า เอส เอ ก็เป็นยี่ห้อ OMRON นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย จากวิดีโอตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น จี เก้า เอส เอ สามหนึ่งศูนย์ นะ ก็เออมีหน้า contact อะไรบ้างนะ เรามาดูตัวของ circuit ข้างในอะเนาะ ก็รูปนี้นะ เป็นรุ่น จี เก้า เอส เอ สามศูนย์หนึ่ง ตัวที ยี่สิบสี่ โวลต์ เอ ซี ดี ซี ก็มีไฟเลี้ยงนะครับ ก็คือขั้ว เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยง แล้วก็มีตัว output นะ ก็คือ สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สามสาม สามสี่ นี่เป็น เอ็น โอ แล้วก็ เอ็น ซี ก็คือ สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสอง อันนี้คือส่วนของ output ส่วน input เนี่ย ก็มี สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะ ตัวนี้ก็เป็นส่วนของ input แล้วก็มี สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะ อ่า อันนี้เราจะมาลองต่อใช้งานนะ จากรูปนี้ครับ รูป รูปนี้เนี่ย เป็นการต่อใช้งานที่ใช้ Emergency Switch นะ เอส หนึ่ง ตัวเดียวนะครับ มี เอ็น ซี อยู่หน้า สอง Contact นะ ซึ่งเอา เอ็น ซี เนี่ยมาต่อเข้า สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ต่อเข้ากับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ อ่า เนี่ย ตัวนี้เห็นไหมครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อ่า แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้เป็น เอ็น ซี นะครับ แล้วก็ส่วนตัวของ Feedback Loop เนี่ย ของ Magnetic เนี่ย นะ เอ็น ซี ของ Magnetic เค หนึ่ง กับ เค สอง เนี่ย มาต่อเข้า สามสิบเอ็ด กับ สามสิบสอง แล้วก็มีสวิตช์ เอส สอง ตัวนี้นะ อ่า ซึ่งตอนนี้สวิตช์ เอส สอง นี่ผม ผมใช้ตัวนี้นะ อ่า เป็นตัวนี้นะ เพื่อเป็นตัวเริ่มให้รีเลย์ทำงาน เหมือนกับว่าถ้าเรา ถ้าเราตัดวงจรมันเนี่ย อย่างตอนนี้มันเป็น เอ็น ซี ใช่ไหม ตัดวงจรหมายความว่าเรากดมันเนาะ อ่า มันก็จะตัดวงจร มันจะทำให้รีเลย์ output ทำงาน ตอนนี้มันต่ออยู่ อันนี้ เออเรามาดู timing chart อ่า timing chart เนี่ย ครับ ไอตัว เอส สอง เนี่ย เหมือนกับเป็นตัว reset นะ อ่า เหมือนกับตัว reset นะครับ ส่วนตัวของ เอส หนึ่ง เนี่ย เป็น emergency อ่า อย่าง อย่างตอนเนี้ยไม่มี emergency ที่เป็น เอ็น ซี ทั้งคู่เนาะ อันเนี้ยเขา เอ็น ซี ทั้งคู่ ก็เลยมีสองตัวนะ สองตัว สมมุติว่ามันแยกกันนะ แยกกัน อ่า ก็ต่อวงจรนี้เลย ตอนนี้เราต่อวงจรนี้นะ เอ่อ เริ่มจ่ายไฟก่อนเนาะ ตอนนี้ตอนนี้เราจ่ายไฟเนี่ยสังเกตเห็นว่าหลอดไฟ tower lamp สีแดงนะกระพริบ เอ่อเพราะอะไรครับไอ้ tower lamp สีแดงกระพริบเนี่ยตอนนี้ต่อไว้กับ สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสอง นะถ้าถ้าเราดูจาก drawing นี้นะ อ่าตอนนี้เราต่อไว้ สี่เอ็ด สี่สอง หมายความว่า สี่เอ็ด สี่สอง เนี่ยตอนนี้มันเป็น เอ็น ซี เราก็ทำให้หลอดไฟ แดงเรากระพริบ หมายความว่า output ของมันเนี่ย output ของไอตัว safety relay ตัวนี้ยังไม่ทำงานนะ อ่ามันยังไม่ทำงานเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้กดตัว เอส สอง ตัวนี้ ตัวเนี้ย นะครับ ถ้าถ้าเรากดตัวนี้ปุ๊บ relay output ก็จะทำงาน อ่ะเดี๋ยวเรากด อ่าอ่าอันนี้พอเรากดปุ๊บ อันดับที่หนึ่งไอหลอดไฟ สีแดงเมื่อกี้ที่กระพริบอ่ะ มันโดนตัดละ สี่เอ็ด สี่สอง เนี่ยมันตัด ก็คือมันไม่ต่อถึงกันนะทำให้หลอดไฟสีแดงมันดับ ส่วนไอ magnetic เค เอ็ม หนึ่ง กับ เค เอ็ม สอง เนี่ย ตัวนี้ Mitsubishi เนี่ยเป็น เค เอ็ม หนึ่ง เนาะ แล้วก็ของ Schneider ตัวนี้ นะเป็น เค เอ็ม สอง ตอนนี้ magnetic ทำงาน แล้วก็โชว์หลอดไฟหมายความว่าไอ้สีส้มเนี่ย นะสีเหลืองเนี่ย เราต่อไว้ที่ เค เอ็ม หนึ่ง แล้วก็สีเขียวเนี่ยเราต่อไว้ เค เอ็ม สอง นะ หมายความว่าตอนนี้ output อ่ะมันทำงานแล้ว อันนี้ก็คือ output เค หนึ่ง นะ ตัวนี้เนี่ย สิบสาม สิบสี่ นี่คือ เค หนึ่ง นะครับ ส่วน สิบสาม ยี่สิบสี่ อ่ะมันคือ เค สอง นะหมายความว่า มันต้องติดทั้งสองตัวนะ อ่า อันนี้ถ้าเกิดเราเกิด ตัดวงจรเนาะ อ่าตอนนี้ตอนนี้เมื่อกี้เราเราเรากด เอส สอง มาแล้วเราคลาย อ่า เราคลายมันก็ output ก็ยังทำงานอยู่ ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันเกิด เอ่อ emergency เข้ามานะครับ ถ้าเกิดเรากดที่สวิตช์ตัวหนึ่งก่อนเนาะปึ๊บ ครับนะ output มันก็โดนตัด นะ output มันโดนตัด นะหมายความว่า เอ่อ relay switch เนี่ยมันหยุดการทำงาน output แต่เรากดปุ๊บเนี่ยสังเกตว่า หลอด เค หนึ่ง เนี่ยดับ เค สอง ยังไม่ดับนะ อ่า หมายความว่ามันข้างในอ่ะมันมี magnetic อยู่สองตัวภายในตัวของ safety relay นะมีสองตัว อันนี้ เราเราจะให้มันเริ่มกลับมาทำงานใหม่ เวลาเรามาคลายเรากดไว้ พอคลายแล้วเราจะมาสตาร์ทใหม่ ก็ไม่ทำงาน เพราะอะไร เพราะว่า ไอตัวเนี้ย เพราะว่าตอนเนี้ยสวิตช์อ่ะ ตัวตัวเนี้ย เอส หนึ่ง เนี่ย ผมมีสองตัวไง ก็เลยต้องกดอีกตัวหนึ่งด้วย เพื่อให้มันตัดก่อน อ่านี่ กดให้มันตัดก่อนนะ พอมันตัดปุ๊บ นะ เราถึงมาเริ่มสตาร์ทใหม่ได้ อ่าก็คือหลักการหมายความว่าต้องต้องไป reset ครับ reset ทั้งสองหน้า contact ก็คือหน้า contact ที่มันต่อไว้กับ ที สิบเอ็ด กับ ที สิบสอง แล้วก็ ที ยี่สิบเอ็ด กับ ที ยี่สิบสอง เนี่ยมันต้องโดน reset ทั้งคู่อ่ะ นะก็คือโดน reset ทั้งคู่ อ่ะปุ๊บเราไปกดหน้า contact ตัดระหว่าง ที ยี่สิบเอ็ด กับ ที ยี่สิบสอง อ่ะมันก็ตัดเหมือนกันเห็นไหม นะตัดเหมือนกัน พอเรามาแก้มัน ครับ อ่ะเราจะกดก็ไม่ได้ ได้ต้องมากด เอส หนึ่ง ก่อน กด เอส หนึ่ง ให้ ตัดอ่ะมันตัดก่อน ถึงจะชาร์จใหม่ได้ ก็เป็นหลักการที่การใช้งาน ซึ่งจริงแล้วมันต่อได้หลายแบบนะ ถ้าเรามาดูนะครับมีการต่ออุปกรณ์ได้หลายประเภท แต่ตอนนี้เราใช้ Emergency มาต่อ อ่าใช้ Emergency มาต่อ อ่าอย่างรูปเนี้ย อ่ารูปเนี้ยมันต่อ เข้ากับ ตัวของ อ่าสวิตช์ประตูนะสวิตช์ประตู นะครับต่อเข้ากับสวิตช์ประตู นะต่อเข้ากับสวิตช์ประตูหรือว่า อันนี้ก็เป็นอ่าตัวนี้ตัวนี้สวิตช์ประตูแบบว่าสังเกตว่าตรง ตรงไอ้สามเอ็ดสามสองเนี่ย feedback loop เนี่ยมันไม่มีสวิตช์ reset ครับมันไม่มีสวิตช์ reset นะแต่ตัวนี้ นะครับ เอส สาม เนี่ยเป็นสวิตช์ reset นะก็ต้องไปดู timing diagram นะอย่างที่บอกคล้ายคล้ายกับการทำงานแบบเมื่อกี้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแบบ ประตูเหมือนกันเนาะสวิตช์ประตูเหมือนกัน อ่านะรูปนี้ ก็มีการต่อแบบพวกใช้ อ่า ตัว เป็นเป็น safety door ที่มีหลายเงื่อนไขนะอ่าตัวนี้ หลายเงื่อนไข นะพวก light curtain ม่านลำแสงอะไรอย่างนี้ เนาะอ่าอันนี้ก็เป็นม่านลำแสงไหม อ่าก็สามารถต่อใช้งานได้ นะหรือว่ารูปนี้รูปนี้ก็มีใช้ทั้ง เอ็น โอ เอ็น ซี นะอ่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ต่อเราใช้เฉพาะ เอ็น ซี อย่างเดียวไง อ่าถ้าเราเห็นเนาะอ่าอันนี้ใช้ทั้ง เอ็น โอ และ เอ็น ซี เลย ครับก็ ก็สวิตช์ตัวหนึ่งมีทั้ง เอ็น โอ และ เอ็น ซี มาต่อ ข้างหน้าจะมาต่อ เอ็น โอ เอ็น ซี ด้วยนะต่ออย่างวงจรนี้ก็ทดสอบ โอเค